ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาแกะของฝากจากเมืองเพชรบูรณ์กัน แกะของฝากจากเมืองเพชรบูรณ์ ทางด้านหลังก็จะมีลวดเย็บแบบนี้ ก็จะใช้ปลายกรรไกรแงะลวดเย็บออกแบบนี้ ลวดเย็บแข็งมาก ว้าว ของฝากจากเมืองเพชร เหมือนเป็นเผือกกรอบที่ทาแยมอยู่ด้านใน ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ